อ๋อคำว่ายุคกระเบื้องเฟื่องฟูมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับท่านผู้ชมฮะ สิ่งที่เราไม่เห็นเราก็จะได้เห็นในยุคนี้แหละ นะ เออ เนี่ยครับโตโต้ฮะอดีตแกนนำ นะ ม็อบสามนิ้วอดีตผู้พันโตโต้ ขี่รถ กระบะสีแดงขี่รถวีโว่แก๊งวีโว่เขาเนี่ยแหละนะครับ เข้ามานะทำพิธีเปิดประธานสภาทำพิธี เขาเรียกว่าอะไรอะ มาประชุมสภา นะนั่งรถม็อบมาประชุมสภาเขาบอกว่าสมัยนั้นตอนที่ชุมนุมเนี่ยตำรวจเขากั้นไม่ให้ รถ ของเขามาเข้าสภาเขาก็เลยนะขับเข้าสภาซะเลยว่าอย่างนั้น เนี่ยครับคนบางนาคนบางนาบางคนยังไม่รู้เลยซ้ำว่าโตโต้เป็นสสพรรคเป็นสสเขตบางนา ซึ่งเขาก็ไปปาดหน้าเค้กสสคนเก่า นะ นี่ นะครับสสคนเก่าเขายังบอกเลยมันยุติธรรมไหมล่ะผมลงพื้นที่ผมอะไรมา แต่ว่าให้โตโต้มาลง เออ นะ ผลงานมีอะไรครับ นะนอกจากชุมนุม นะ เนี่ยแหละครับกระเบื้องเฟื่องฟูประเทศไทยเรา คนมีผลงานนะไม่ชอบลุงตู่เนี่ยมีผลงานไม่ชอบ ชอบคนพวกนี้ นะ อย่าว่าแต่โตโต้อะไรก็หลายๆคนนั่นแหละครับมีคดีหนึ่งหนึ่งสองติดตัวนะลูกเกดก็ได้สสปทุม นะไอซ์ก็ได้ชนะวันอยู่บำรุงมานะ หลายคนก็มีคดีติดตัว นะก็เข้าถวายสัตว์เอ้ยไม่ใช่ก็เข้าพระราชพิธี นะเปิดประชุมสภากัน แต่งตัวอย่างเท่อย่างหล่อกัน นะฮะ นี่มันกระเบื้องเฟื่องฟูจริงๆครับต่อไปนะเราอาจจะได้เห็น นะแกนนำหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นลุงไม่ว่าจะเป็นแพนกวิน ต่อไปในอนาคตอาจจะได้เป็นสสอาจจะได้เป็นว่าที่รัฐมนตรีก็ได้นะครับ ใช่ไหม หรือแม้แต่ อ๋องเนี่ยอะไรหมออ๋องเนี่ยก็เคยไปร่วมชูสามนิ้วกับเขาด้วย นะ อ่า ดีๆทั้งนั้นแหละครับคนพวกนี้ ประวัตินี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงอ่ะ ดีๆทั้งนั้น กระเบื้องเฟื่องฟูลอย นะ คนดีๆอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคไทยภักดีนะครับแหมเสียดายไม่ได้เป็นสส นะได้คนพวกนี้เป็นสส เออเอานะฮะ เออมันถึงยุคยุคนี้แล้วมันมาถึงจุดนี้กันแล้วนะ เออ ผลงานมีผลงานดีไม่ชอบนะครับกรุงเทพมหานคร นะบางนาเนี่ยรถไฟฟ้าลุงตู่ก็ไปถึงแล้วนะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ย ก็ไปถึงแล้ว มีผลงานเด่นเป็นสง่านะครับ เออไม่ชอบ ชอบผลงานไปม็อบชอบผลงานเป็นแกนนำ นะชอบผลงานคนโดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง นะฮะ แม่ ประเทศไทยเรา นะครับถ้าคนพวกนี้เป็นสสได้เนี่ยนะโอ้ย ต่อไปแกนนำคนก็อยากมาเป็นแกนนำหมดแหละครับตอนนี้ เออ ออกมาเป็นแกนนำกันให้หมดฮะจะได้เป็นสสกันให้หมด นะ โอ้โห มาถึงจุดนี้กันแล้วครับกระเบื้องเฟื่องฟูแล้ว
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ